มาค่ะพี่น้อง เกิดอะไรขึ้นในฝั่งของทางด้านโฟกัส ศุภณัฐค่ะพี่น้อง จบที่แชมป์ 25 สมัยแล้วล่าสุดได้มีการออกมาเคลื่อนไหวถึงทางด้านครูสลาแบบนี้ เรียกได้ว่าในฝั่งของทางด้านครูสลาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นบรมครูนะคะ ที่ศิลปินหลายท่านหลายคนพากันให้ความเคารพนับถือเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นในเรื่องของการคอมเมนต์ หรือว่าการติการแนะนำนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเรียกได้ว่าเฮ็ดให้คนหลายท่านหลายคนนะ เอิ้นว่าดัง มีกระแส มีชื่อเสียงนะคะ ย้อนครูสลามาหลายคนแล้ว แล้วนี่แหละค่ะพี่น้อง เรียกได้ว่าสำหรับ FC แฟนคลับและท่านหลายคนก็คือสิพากันทราบดีนะคะว่าครูสลาเพิ่นก็สิเป็นคณะกรรมการนะคะ ประจำอยู่ในรายการดวลเพลงชิงทุนทางช่อง 31 แล้วนี่แหละนะคะ เรียกได้ว่าก็มีศิลปินนะคะ จากรายการนี้หลายท่านหลายคนด้วยกันนะคะ ที่หลังจากที่เป็นแชมป์จบออกไปจั่งซี้นะคะ ก็กลายเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงเนาะพี่น้องเนาะ ย้อนทางด้านครูสลาเพิ่นได้เล็งเห็นถึงความสามารถเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว เป็นจั่งใดแน่คะพี่น้อง เรียกได้ว่าในตอนนี้ทางด้านโฟกัส ศุภณัฐเพิ่นกะกลายเป็นแชมป์ 25 สมัย ในเอิ้นว่ากะจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จบที่แชมป์ 25 สมัยนะคะ ในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก็ขอแสดงความยินดีกับทางด้านแชมป์ใหม่เพิ่นนำเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ถือว่าเฮ็ดได้ดีอีหลีนะคะ ก็ต้องยอมรับค่ะพี่น้องว่าในฝั่งของทางด้านโฟกัสนะคะ เหมือนเพิ่นสิตื่นเต้น แล้วก็เหมือนแต่ละท่อน แต่ละวรรค แต่ละประโยคนะคะ เพิ่นสิแบบว่าไปบ่สุดจั่งซี้แหมนะคะ และเหมือนเพิ่นสิแบบว่าได้เห็นในฝั่งของทางด้านคู่แข่งนะคะ ได้เห็นในฝั่งของคู่แข่ง แล้วเพิ่นก็เลยสิว่าจั่งใดล่ะ ก็ตื่นเต้นจั่งซี้ล่ะนะคะ ก็เลยจบไปที่ 25 สมัยนะคะ ก็ถือว่าได้หลายเลยเด้ค่ะพี่น้อง 25 สมัยนี่บ่แม่นน้อยๆนะคะ 25 สมัยนี่ถือได้ว่าบ่ธรรมดาเด้ค่ะพี่น้อง เรียกได้ว่าสามารถเป็นศิลปินมืออาชีพได้เลย แล้วก่อนหน้านี้ค่ะพี่น้อง แอดมินจำได้ดีนะคะ จำได้ดีอีหยัง จำได้ดีว่าก่อนหน้านี้ในฝั่งของทางด้านครูสลา คุณวุฒิค่ะพี่น้อง เพิ่นได้มีการเว้าแบบนี้ เว้าแบบใด เว้าแบบว่า ครูจะรอดูว่าหนูจะทำได้ไหมสำหรับแชมป์ 25 สมัยนะคะ แล้วหมู่เจ้าเชื่อบ่คะพี่น้อง คำที่ครูสลาเพิ่นได้เว้านะคะ มันหมายถึงว่าครูสลาเพิ่นได้ให้ความสนใจนะคะ หมายความว่าครูสลาเพิ่นได้นี่ล่ะ เอิ้นว่าจับตาเป็นพิเศษแล้วในที่สุดทางด้านโฟกัส ศุภณัฐก็ทำได้จริงๆ สำหรับแชมป์ 20 สมัย ตามแอมชลธิชามาติดๆ ค่ะพี่น้อง หมู่เจ้าเชื่อบ่ ในตอนนี้แอมชลธิชาเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงโด่งดังก็มาจากรายการนี้ล่ะ หลังจากจบรายการนี้จบที่แชมป์ 21 สมัย ตอนนี้เป็นจั่งใดกลายเป็นแชมป์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ นี่ล่ะ ทางด้านโฟกัสเป็นแชมป์ 25 สมัย หมู่เจ้าคิดว่าจั่งใดอนาคตทางหน้านะคะ สิได้ยินชื่อศิลปินที่ชื่อว่าโฟกัส ศุภณัฐหรือไม่ แอดมินมองว่าโอกาสแบบที่เราจะได้ยินนะคะมีเยอะมากๆ เพราะว่าในฝั่งของทางด้านโฟกัสเพิ่นก็เว้าอยู่ตลอดค่ะพี่น้องว่า เพิ่นก็สิบ่ถิ่มสายนี้ วันเถาะเป็นความฝันที่เพิ่นฝันไว้ ที่เพิ่นอยากเป็นเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกันนะคะว่าในฝั่งของทางด้านโฟกัสหลังจากที่จบนะคะ ได้แชมป์เทิงเบิด 25 สมัย และเพิ่นได้มีการออกมาเคลื่อนไหวว่าจั่งใดแน่นะคะ นี่ล่ะเพิ่นก็บอกว่ารู้สึกได้รับพรนะคะ ขออนุญาตลงรูปนี้ด้วยนะครับ ดีใจมากๆครับ วันนี้ได้ใกล้ชิดสุดๆ กับครูครั้งแรก เมื่อครั้งผมถ่าย MV ครั้งแรกจำได้ว่าครูเป็นคนเลือก ยังดีใจครับ วันนี้ก็กลั้นน้ำตาไม่ไหวครับ คำสุดท้ายที่ครูบอกก่อนออกมาจากห้อง เก่งมากแล้วโฟกัส ทำต่อไป และอย่าออกจากเส้นทาง อย่าหายออกจากช่องทางโซเชียล วันหนึ่งจะเป็นวันของโฟกัส และคอมเมนต์ที่ผมจำได้แม่นที่สุด ครูบอกว่าเสียงโฟกัสมียี่ห้อนะคะ โอ้ ขนลุกเลยค่ะพี่น้องนะคะ คำชมของครูจะมีข้อคิดให้คิดตามอยู่เสมอครับ ในตอนเด็กผมก็มีความฝันอยากจะเข้าห้องอัดของครูสักครั้งนะครับ เป็นจั่งใดค่ะพี่น้อง อันนี้คือโพสต์ของทางด้านโฟกัส ศุภณัฐนะคะ แล้วได้มีการโพสต์รูปนี่แหละไปกราบทางด้านครูสลาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่า หลายท่านหลายคนพากันว่าจั่งซี้นะคะ จะได้ยินอย่างแน่นอนสำหรับศิลปินที่มีชื่อว่าโฟกัส ศุภณัฐเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องรอติดตามนั่นละว่าสิเป็นจั่งใดนะคะ แต่ว่าแอดมินก็ยังคงเชียร์อยู่คือเก่า ถึงแม้ว่าสิจบอยู่ที่แชมป์ 25 สมัย ก็สามารถการันตีได้แล้วว่าโฟกัสสามารถทำได้ ผ่านแชมป์ 20 สมัยมาได้ ถือว่าเก่งทุกคน ต้องใช้คำนี้ เก่งสุคนเด้ค่ะพี่น้อง กว่าเพิ่นสิมาฮอด 25 สมัย ต้องผ่านมาจักว่าจักคน ต้องพ้อหยังมาจักอย่างจั่งซี้แหมนะคะ โอ้ ก็ถือว่าหนักเติบอยู่นั่นล่ะนะคะ แล้วพอมาฮอด 25 สมัยก็ถือว่าเพิ่นเก่งเติบหนึ่ง สามารถเป็นนักร้องมืออาชีพได้เลยนะคะ แล้วสำหรับโพสต์นี้ของทางด้านโฟกัส ศุภณัฐ เพิ่นก็ได้มีการโพสต์คำเว้าของครูสลา ที่ได้เว้ากับโฟกัส ครูสลาเพิ่นก็บอกว่าเก่งมากแล้วโฟกัส ทำต่อไปและอย่าออกจากเส้นทาง อย่าหายออกจากช่องทางโซเชียล วันหนึ่งจะเป็นวันของโฟกัส และมีอีกประโยคนึงที่ครูสลาได้เว้านะคะ เรียกได้ว่าเฮ็ดให้โฟกัสนี่เพิ่นถึงกับแบบจำนะคะ ถึงกับแบบต้องจำ ครูสลาเพิ่นว่าเสียงโฟกัสมียี่ห้อ พะนะพี่น้อง เป็นจั่งใด คำนี้ถึงกับขนลุก แม่นอีหลีค่ะพี่น้อง สำหรับเสียงของโฟกัส มียี่ห้อจริงๆ นะคะ คันไปทางเพิ่น เสียงเพิ่นสิไปทาง สิว่าจั่งใดล่ะ แอดมินจำชื่อศิลปินบ่ได้นะคะ อย่างที่ได้หลายคนได้ฟังในเสียงนั่นล่ะ เป็นจั่งใด เสียงดี เสียงดี เสียงมียี่ห้อ เหลือเพียงแค่ความมั่นใจ และก็ตอนร้องต้องมีสติ แค่นั้นเลยนะคะ ตอนร้องต้องมีสติ แล้วก็เนื้อก็ต้องจำให้แม่น ประมาณนี้ ที่เหลือก็คือในเรื่องของเสียงไม่มีอะไรต้องตินะคะ แล้วก็เพิ่มการเอื้อนอีกนิดนึงจั่งซี้แหม ก็คือเพอร์เฟกต์ แต่ว่าแอดมินมองว่าส่ำนี้ก็ถือว่าดีสุดๆ แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาสิจั่งใดก็ตามก็เป็นกำลังใจให้ รอติดตามสำหรับเส้นทางหลังจากนี้ ครูสลาเพิ่นบอกว่าอย่าหายจากช่องทางโซเชียล กะเชื่อว่าสิเห็นเพิ่นมีการออกมาเคลื่อนไหวผ่านสื่อโซเชียลอยู่บ่อยครั้ง บ่ว่าสิเป็นในแอป TikTok หรือว่าจะเป็นในแอปสีฟ้าเองก็ดี ก็ฝาก FC แฟนคลับหลายๆ คนคอยเบิ่งคอยเชียร์คอยติดตามเพิ่นนำเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ตามนั้นแหละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็เข้ามา สวัสดีค่ะ